สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับนะสำหรับนี้นะฮะน้องมีรุ่นนะครับนี้มาฝากพี่จะสำหรับรุ่นอ่ะเงินล้านนะครับนี่ฮะรุ่นเงินล้านนะฮะวันนี้ก็คัดนะแต่ละรายการสวยๆมาแบ่งปันพี่น้องกันเลยครับสำหรับ อี พี นี้เช้าวันนี้ครับมาสายนิดนึงนะครับนะฮะวันนี้กำลังอ่าซื้อของไปให้เด็กๆนะครับที่โรงเรียนนะครับโรงเรียนสูตรนะครับนะ อ่าวันนี้ก็ซื้อไปร่วมร่วมบุญด้วยนะครับจับของขวัญนะครับนะประมาณสี่สิบคนเองนะฮะ ชั้นหนึ่งนะครับนะชั้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเช้านี้ครับถ้าสนใจตรงไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับมาฮะรายการแรกนะครับเปิดออกมาครับ รายการแรกเปิดออกมาครับเป็นเนื้อดินเผาท่าสะแบงหน้ากากเงินแท้อุดมวลสารครับไม่ใช่ชุบเงินนะฮะนี่ฮะหน้ากากเงินแท้พี่ มาเลยฮะองค์ที่หนึ่งนะครับ นี่ฮะเนื้อดินเผาท่าสะแบงครับจำรุ่นเงินล้านนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดนะครับหนึ่งหนึ่งแปดนะพี่รายการนี้หน้ากากเงินนะครับเนื้อดินเผาท่าสะแบงองค์นี้น้องขอที่แปดร้อยบาทนะครับน้องขอที่แปดร้อยบาทพี่ร้อนแรงอยู่แล้วนะครับนะฮะต่อมารายการนี้เป็นเนื้อนี่ฮะตะกรุดทองคำครับเดี๋ยวผมขอดูเนื้อก่อน รายการนี้ครับเป็นเนื้อมันมันแร่เหล็กน้ำพีครับโอ้โห แร่เหล็กน้ำพีนะครับรายการนี้ขอที่แปดร้อยบาทนะครับรายการนี้ตะกรุดทองคำขอที่แปดร้อยบาทพี่รายการที่สองนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สามครับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีนะครับฝังพลอยฟ้านะครับฝังพลอยฟ้าเลขค้นเบอร์หมายเลขสี่สิบสามครับรายการนี้นะครับนะแบ่งปันพี่น้องที่นะครับสามร้อยนะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่สาม ต่อมาฮะรายการที่สี่ครับ รายการที่สี่ครับเป็นรายการนี้ฮะ เดี๋ยวผมดูแป๊บนะฮะ รายการที่สี่เปิดมาเป็นน้ำมันว่านสบู่เลือดนะครับเป็นน้ำมันว่านสบู่เลือดนะครับนี่ฮะ นี่ฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งหกเก้านะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งหกเก้ารายการนี้แบ่งปันนะครับตะกรุดเงินนะครับขอที่สามร้อยบาทพอพี่องค์นี้องค์ที่สี่นะครับ ต่อมาองค์ที่ห้าครับรายการนี้ตะกรุดสามกษัตริย์ครับเงินทองนาคนะฮะเงินทองนาคนะครับเนื้อว่านสบู่เลือดพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข สามสี่สามนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยนะครับรายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่ห้าครับต่อมาฮะรายการที่หกครับเป็นเนื้อจินดามณีพี่ฝังพลอยแดงครับรายการนี้นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขหกสิบหกกระดกซับฮะรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับเลขเบิ้ลนะครับนะรายการที่หกนะครับต่อมาฮะรายการที่เจ็ดครับรายการนี้นะครับน้องขอดูบรรยากาศแป๊บหนึ่งนะฮะ รายการที่เจ็ดเนื้อผงน้ำมันเล่เหล็กน้ำพีฮะเนี่ย หลังคมๆสวยๆเลยพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่สองครับตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกครับรายการนี้เอาไปพี่สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่เจ็ดครับต่อมาฮะรายการที่แปดครับรายการที่แปดเป็นเนื้อใบลานตะกรุดเงินแท้ครับนี่ฮะรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลขหกสิบหกนะฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับรายการนี้เอาไปพี่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่แปดครับต่อมาฮะรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าครับรายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะฮะเลขโค้ดเบอร์สองสองแปดนะฮะเดี๋ยวผมดูถูกดูแป๊บนะฮะ เนื้อน้ำมันรวมพุทธคุณนะฮะโอเคนะฮะ หน้ากากเงินนะครับหน้าฝังพลอยเสกด้านหลังด้วยฮะหน้ากากเงินแท้ฝังพลอยเสกด้านหลังเลขโค้ดเบอร์สองสองแปดนะฮะ นี่ฮะหน้ากากเงินนะครับเนี่ยหน้ากากเงินชุบเดี๋ยวผมดูแป๊บนะรายการนี้ อ่ะโอเครายการหน้ากากชุบเงินนะครับฝังพลอยเสกนะครับนี่ รายการนี้เอาไปพี่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับรายการที่เก้าครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบครับรายการนี้หน้ากากสามกษัตริย์ตะกรุดเงินแท้สองดอกนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบเอ็ดนะฮะนี่ฮะ รายการนี้นะครับขอที่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะพี่รายการที่สิบนะครับ เดี๋ยวขยับก่อน นี่เก้า สิบ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดเป็นเนื้อใบลานนะครับเลขโค้ดเบอร์สองสี่นะครับเนื้อใบลานเลขโค้ดเบอร์สองสี่พี่รายการนี้เอาไปพี่นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบสองครับรายการนี้นะครับเป็นผมดูรายการให้นะครับรายการนี้เป็นเนื้อน้ำมันผงธูปนะครับนะฮะฝังพลอยเสกหน้ากากเขียวเหนียวซับครับนี่ รายการนี้ฝังพลอยเสกหน้ากากเขียวเหนียวซับที่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามห้านี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่สิบสองครับ ต่อมาฮะรายการที่สามครับรายการนี้เป็นเนื้อใบลานนะครับหูเลขโค้ดเบอร์เนื้อสองเนื้อหลักเดียวครับเลขโค้ดเบอร์ห้าสองนี่ฮะตะกรุดเงินพี่นะครับรายการนี้เอาไปพี่สี่ร้อยบาทนะครับสวยๆเลยนะครับนี่ฮะ ต่อมาฮะรายการที่สิบสี่ครับรายการที่สิบสี่เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะฮะกุดทองแดงหนึ่งดอกองค์นี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่องค์นี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะครับรายการที่สิบสี่ฮะต่อมาฮะรายการที่สิบห้าครับรายการนี้นะครับนกุฎสามกษัตริย์นะครับนกุฎเงินทองนาคหน้ากากสองกษัตริย์ครับรายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบเจ็ดนะฮะรวมเป็นแปดเลขรวยครับนะฮะรายการที่สิบห้านะครับต่อมารายการที่สิบหกครับรายการที่สิบหกเดี๋ยวผมดูหน้ากากแป๊บหนึ่งว่าเป็นหน้ากากอะไรนะฮะ รายการที่ผมเปิดมาเป็นเนื้อผงน้ำมันใบลาน ไม่ใช่ละคนละรายการแหละ ไปนะรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับเนื้อว่านสบู่เลือด นะครับเดี๋ยวผมดูรายการแป๊บนะครับ เนื้อว่านสบู่เลือด หน้ากากชุบเงินโอเค เนื้อว่านสบู่เลือดหน้ากากชุบเงินครับนี่ฮะ รายการนี้เอาไปที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่ รายการที่หกนะครับสิบหกนะฮะต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดครับเป็นรายการเดียวกันครับรายการที่สิบเจ็ดเป็นรายการเดียวกันฮะ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองหกหกครับนะสองหกหกพี่รายการที่สามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะฮะรายการที่สิบ เจ็ดนะฮะต่อมาฮะรายการที่สิบแปดครับ รายการที่แปดนะครับนะรายการนี้เป็นเนื้อผงใบลานนะครับฝังพลอยนะครับฝังพลอยเลขโค้ดเบอร์สามหนึ่งนะครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สองร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้านะครับรายการนี้นะครับ เป็นเนื้อผงเกสรโรยผงงาช้างนะฮะลุ้นติดหน้ากากสองกษัตริย์นะครับเลขโค้ดเบอร์สิบเจ็ดนะครับนี่โหเราได้เซอร์ไพรส์นะเราได้รายการเซอร์ไพรส์มาพี่นะครับสวยๆเลยเนี่ยฮะรายการนี้เอาไปพี่นะครับสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเก้าครับต่อมาครับรายการยี่สิบนะครับเป็นรายการเดียวกันครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีนะครับหน้ากากสามสัตว์หรือเปล่าพี่ น่าจะจินดามณีนะแป๊บนึงนะพี่นะ อ่าโอเคนี่ครับนะเนื้อจินดามณีนะครับไม่พลาดนะครับดูสีรู้เลยนะครับรายการนี้เนื้อจินดามณีหน้ากากสามกษัตริย์ครับพี่โอ้โหทุ่มๆเลยเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดเจ็ดครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับรายการนี้หน้ากากสามกษัตริย์นะครับนะองค์ทองจีวรเงินนะฮะแล้วก็เกศาทองนะครับรายการนี้นะครับแบ่งปันพี่น้องนะครับที่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะสี่ร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ รายการยี่สิบเอ็ดหรือผงเกสรนะครับฝังพลอยเสกด้านหลังนะครับหน้ากากนวะโอ้โหเลขโค้ดเบอร์ เฮ้ยเลขโค้ดหนึ่งหนึ่งหกแปดตัวพี่ นะกล้องไปไหนไปบ้างพี่นะ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกแปดนะฮะ เอาละจุ้ย รายการนี้เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกแปดน้องขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทพี่น้องขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่รายการยี่สิบเอ็ดนะครับทุ่มๆเลยพี่นะครับต่อมารายการยี่สิบสองครับรายการนี้เป็นเนื้อใบลานนะครับตะกรุดสามกษัตริย์เงินทองนาคเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามสองสี่ฮะสามสองสี่ฮะพี่รายการนี้เอาไปพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อมาครับพี่ชายครับรายการที่ยี่สิบสามครับรายการยี่สิบสามเป็นเนื้อว่านสบู่อ้าว่านสบู่เลือดหรือเปล่าพี่นะตะกรุดทองคำนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะ รายการนี้ตะกรุดทองคำนะ นะฮะรายการนี้ตะกรุดทองคำเนื้อว่าน สบู่เลือดนะครับนี่ รายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสิบสามนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่ เจ็ดร้อยบาทนะครับตะกรุดทองคำขอที่เจ็ดร้อยบาทครับพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่ยี่สิบห้า ไอ้ยี่สิบสี่ฮะรายการยี่สิบสี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับแบ็คทองนะครับโอ้โห เลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์ศูนย์นี่ฮะบอกเลยโอ้โหสวยๆรายการนี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้รายการที่สิบห้าครับ ต่อมาครับรายการที่หกครับนะเป็นเนื้อจินดามณีหน้ากากนวะอีกหนึ่งองค์พี่เนื้อจินดามณีหน้ากากนวะอีกหนึ่งองค์พี่เลขค้นเบอร์หนึ่งสองสองครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสองสองพี่รายการนี้เอาไปพี่นะครับสี่ร้อยนะฮะเอาไปพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทดีครับหน้ากากนวะนะครับต่อมาครับรายการต่อไปครับรายการนี้เนื้อแร่เหล็กน้ำพีครับนะฮะตะกรุดเงินทองนาคครับนะรายการนี้เลขค้นเบอร์สี่หกหนึ่งครับสี่หกหนึ่งพี่รายการนี้เอาไปพี่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่ ยี่สิบหกนะครับนะต่อมาครับรายการยี่สิบเจ็ดครับมันเนื้อแร่อาเป็นเนื้อว่านนะตะกรุดทองคำอีกหนึ่งดอกพี่เลขค้นเบอร์สี่เอสิบเจ็ดเนื้อเดี๋ยวผมส่องกันนะ เลขค้นเบอร์สิบเจ็ดนะครับรายการนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทเหมือนกันพี่รายการนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทเหมือนกันพี่รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาฮะรายการยี่สิบแปดครับพี่รายการยี่สิบแปดครับรายการนี้เป็นเนื้อ ผมดูแป๊บ อ่าเป็นเนื้อผงธูปโรยผงงาช้างครับนี่ฮะขาวๆไม่ใช่หรอกนะพี่นะเป็นผงงาช้างนะครับนี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อผงธูปผสมงาช้างครับรายการนี้นะหน้ากากแบ็คเงินนะครับหน้ากากแบ็คเงินพี่รายการนี้เอาไปสี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่ยี่สิบแปดครับต่อมาฮะรายการยี่สิบเก้าครับรายการนี้เป็นหน้ากากนะฮะ นะครับรายการนี้เป็นรายการรายการที่เก้านะครับหน้ากากนะชุบเงินนะพี่โอ้โห รายการนี้ผมพุทธคุณนะครับฝั่งพลอยเสกเลขคนเบอร์สองสี่สามพี่รายการนี้เอาไปพี่นะฮะสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายครับรายการต่อไปครับรายการที่สามสิบครับรายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามดีหน้ากากแบ็คโรเดียมลายทองครับ เอ้ยไม่ใช่แลกกันพี่นะหน้ากากแบ็คโรเดียมลายนาคนะฮะเลขคนเบอร์หนึ่งสามศูนย์นะฮะเลขคนเบอร์หนึ่งสามศูนย์นะครับรายการที่สามสิบพี่รายการที่สี่ร้อยบาทนะฮะ อีกองค์นึงครับพี่ชายนะเป็นรายการกันที่เลขคนเบอร์สองเก้านะครับเนื้อแรกนะพี่นะเลขคนเบอร์สองเก้าครับรายการนี้ก็สี่ร้อยบาทพี่นะครับรายการนี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับพี่ชายนะครับนะฮะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่สามสิบสองครับ รายการที่สามสิบสองครับรายการนี้มาเป็นเนื้อ เปิดกล่องแป๊บรายการนี้มาเป็นเนื้อจินดามณีครับนะหน้ากาก สองกษัตริย์ครับเนี่ยฮะโอ้โหรายการนี้หน้ากากสามเอ้ยสามกษัตริย์นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าศูนย์เนี่ยโอ้โห สวยๆพี่รายการนี้ขอที่ห้าร้อยบาท นะครับรายการนี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะครับรายการนี้นะครับสวยๆเลยพี่รายการที่สามสิบสองฮะ ต่อมารายการที่สามสิบสามนะครับรายการที่สามสิบสามเป็นเนื้อจินดามณีนะครับฝังพลอยแดงครับเลขคนเบอร์หนึ่งสี่แปดครับรายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการนี้สามร้อยบาทนะครับพี่ชายครับรายการที่สามสิบสามต่อมารายการที่สามสิบสี่ครับเป็นฝังพลอยเหลืองเนื้อจินดามณีโรยจีวรนะครับเลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับรายการนี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทพี่โรยจีวรด้วยนะครับรายการนี้นะครับรายการที่สามสิบสี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่สามสิบห้า รายการที่สามสิบห้าครับรายการนี้เป็นเนื้อใบลานตะกรุดเงินทองหน้าครับเลขค้นเบอร์สองสามสี่ครับเลขค้นเบอร์สองสามสี่พี่รายการนี้เอาไปพี่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับพี่นะรายการนี้รายการที่สามสิบสี่นะครับ เฮ้ยสามห้าแล้วพี่สามห้าต่อมาครับรายการสุดท้ายครับรายการที่สามสิบหกครับรายการที่สามสิบหกนะครับมาเป็นองค์นี้ฮะ รายการที่สามสิบหกเปิดออกมาเป็นเนื้อดำใบลานนะครับนี่ฮะ เลขคนเบอร์สามสิบสามเลขเบิ้ลนะครับนะฝังพลอยแดงที่รายการนี้เอาไปสามร้อยบาทพอพี่รายการนี้เอาไปสามร้อยบาทพอพี่นะครับรายการที่สามสิบหกนะครับนะเนื้อผงน้ำมันภูทูบ นี่ฮะ นี่ครับสามร้อยบาทพอพี่นะวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะครับสามสิบหกรายการหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถปิดเข้าได้เลยครับนะสำหรับเงินล้านนะครับส่วนจัมโบ้นะครับเดี๋ยวอ่ารุ่นอ่าที่ต่อซีรีส์จินดามณีก็เดี๋ยวมาอัปเดตกลางวันกันต่อนะครับตอนเช้านี้ก็มาลุยกันก่อนครับเงินล้านนะครับโอเคครับนะฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ